ครับ และวันนี้เราก็จะพามาดูที่ตลาดปากคลองตลาด ซึ่งเป็นอีกโซนหนึ่งที่ขายส่งผัก ดูนะฮะ ผักนี่กำลังลงกำลังลงผักนะ ดูนะ อ่า ผักเยอะมากเลยกำลังลงนี่ปากคลองนี่เป็นผักที่สดมากนะฮะ สดมากๆเลย มี ผักนี่น่าจะมาจากทางนครปฐมราชบุรี แล้วก็จะมีดอกไม้นะนี่ดอกไม้ ดอกไม้เขาสวยมากเลย มีหลากสีเลย มาดูนะฮะว่ามี มันจะมีอีกโซนหนึ่งที่เขาจะขาย ปลีกกัน แต่นี่โซนนี้จะขายเป็นเป็นขายส่ง ดูนะฮะ ดูนะฮะ โอ้โห มี ค่อนข้างเยอะ มาเป็นถุงถุงละห้าโลสิบโล นี่กำลังทยอยขนกันลงมา ดูนะฮะ นี่กองกองไว้สำหรับลูกค้าที่มารับ ไปขายต่อ ผมมีเยอะมากเลย นี่นะฮะเขาจะทำเซตเซตเป็นเป็นถุงถุงยก ชุดยกชุดห้ากิโลหกกิโลไป ตรงนี้จะเป็นโซนที่มีดอกไม้ปนแล้วก็มีขายผัก นี่ก็จะเป็นดอกไม้มีดอกไม้ เมืองหนาวก็มี มีหลากหลาย อย่าง นี่เป็นโซนที่อยู่ข้างหลังอีกคนละฝั่งหนึ่งกับปากคลอง เพราะว่าปากคลองช่วงนี้เขาปิดตลาดกันอยู่ ดูนะฮะ นี่เป็นดอกไม้ทางทางเหนือหรือเปล่านะ ดูนะฮะนี่คือบรรยากาศอาจจะเงียบเหงาหน่อยช่วงนี้เพราะว่าช่วงโควิดคนก็จะไม่ได้แน่นเหมือนแต่ก่อน ปกติ คนจะเยอะนะโซนนี้เพราะว่าส่วนมากเขาจะรับไปขายกัน ดูนะฮะพริกเขาก็ทำเป็นกิโลกิโลไว้ อืม ดูนี่เป็นกุหลาบนะโอ้โหกุหลาบสวยมากเลย กุหลาบ นี่ฮะดูนะฮะเขากำลังเข็นผักกันมา นี่ดู นี่ดูในอาคารในอาคารดูจะโล่งๆปกติจะแน่นนะ เพราะว่าเขากำลัง ช่วงเวลานี้ของยังลงไม่ไม่เยอะ อืม นี่ยังยังโล่งอยู่ยังว่างอยู่แสดงว่าของยังไม่ได้มาลงกัน โอเคนะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะเข้าทำงานก่อน